นี่นี่ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่า Recipe ไนน์มีจำหน่ายในห้องสมุดแล้วนะ สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยซันนี่ คนที่จะมาวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆภายในเกม สอง Tails-Th และหัวข้อที่ผมจะมาวิเคราะห์ในวันนี้ชื่อเรื่องว่า
ทำ Legendary Set ดีไหมนะ
ดังนั้นซันนี่ได้เก็บรวบรวมข้อมูลของ Legendary Set สำหรับทุกตัวละครมาเปรียบเทียบให้ทุกคนได้ฟังกันแล้ว ถ้าทุกคนพร้อมที่จะฟังเรื่องราวที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสาระต่อไปนี้แล้ว ก็ไปฟังกันเลย Legendary Set หรือที่เราเรียกกันว่าชุด Legend เป็นเซตระดับสูงสุดภายในเกม สอง หาง ซึ่งทางเซิร์ฟเวอร์ 12 Tails-Th เพิ่งได้เพิ่มตำราในการทำชุด Legend เข้ามา เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามประกาศการอัปเดตของเพจ 12 Tails-Th ทำให้ชุด Legend เป็นเซตที่ popular ที่สุดในช่วงนี้ เพราะนอกจากจะใส่แล้วบวก status ดีแล้วเนี่ยยังใส่แล้วหล่อเท่อีกด้วย ต่อไปจะเป็นการเปรียบเทียบเซต Legend กับเซต หกสิบ กันดีกว่า ว่าจะมี status ที่แตกต่างกันแค่ไหน
เรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลย นั่นก็คือหมาป่า สำหรับหมาป่า จากภาพจะเห็นว่า status หลาย ๆ อย่างค่อนข้างที่จะเพิ่มขึ้นเยอะมาก เช่นค่า Def Agi และ Vit จะมีแต่ค่าทอเท่านั้นที่ลดลงไปแค่ สี่ หน่วย เราไปดูกันที่ดาบกันเลย ดาบค่าทอลดไปแค่ หนึ่ง หน่วย ชุดค่าทอลดไปอีก หนึ่ง หน่วย ส่วนหมวกค่าทอลดไป สอง หน่วย ซึ่งผมคิดว่าลดค่าทอไปแค่ สี่ หน่วย ค่อนข้างที่จะคุ้มกับการได้ Vit และ Def เพิ่มขึ้นมาสำหรับหมาพาราหมาพุงพลาดไม่ได้ละครับ ส่วนหมาเจาะก็มาดูในส่วนนี้เลยครับ เป็นการเปรียบเทียบชุดเซตสามประเภท ได้แก่เซตเจ็ดสิบ เซต อาร์ พี และเซตแชมเปี้ยนนะครับ จะเห็นได้ว่าดาบ ชุด ทั้ง อาร์ พี และแชมเปี้ยนให้ค่า เอ ที เค เยอะกว่าเซตเจ็ดสิบ จะมีแค่ส่วนหมวกเท่านั้นที่น้อยกว่า เหตุผลที่ต้องการ เอ ที เค เยอะ เพราะสกิลนี้ครับ สกิล Dark Edge หรือที่ทุกคนเรียกกันว่าเจาะ สกิลนี้คิดคำนวณ damage มาจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค เมื่ออัพ Feral Instinct ขั้น สี่ และ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค เมื่ออัพ Wild Heart ซึ่ง Wild Heart เป็นสกิลสาย C ของ Feral Instinct และนอกจากนี้เซต อาร์ พี และเซต Champion ก็ยังดีกว่าเซตเจ็ดสิบ ครับ เพราะอะไรหรอ เพราะอัตรา Critical ครับ จะเห็นว่าเซต อาร์ พี มีอัตรา Critical รวมอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์และเซต Champion มีอัตรา Critical รวมอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แบบยังไม่คำนวณเพิ่มจากค่า luck นะครับ ซึ่งอัตรา cri ส่วนนี้จะทำให้การโจมตีปกติของคุณแรงขึ้น และสกิลเจาะก็สามารถติด Critical ได้เช่นกัน ตัวต่อไปจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากแพะ เอ้ย แกะ หลายคนในขณะนี้คงสับสนเป็นอย่างมาก ว่าจะทำชุด เจ็ดสิบ ให้กับเจ้าแม่สายฮิวอย่างแกะดีไหม เนื่องจากของที่ต้องใช้ดันหายากแล้วก็แพงมากๆ งานนี้ได้มีกินแกบกันไปข้างหนึ่งแน่นอน แต่อย่าเพิ่งตัดสินใจ ถ้ายังไม่ได้ดู status ชุด เจ็ดสิบ ของแกะ เพราะสำหรับเซตแกะแล้ว status เพิ่มทุกค่าเลยครับ ไม่มีอะไรลดลงเลย แต่สำหรับคนที่ไม่ซีเรียส ชุด หกสิบ ก็ไม่เลวนะ ใส่ได้ยัน end game เลย ตัวต่อมาผมเชื่อว่าหลายๆ คนมีตัวละครนี้ในรหัส นั่นก็คือกระต่ายนั่นเอง เพราะ sup สุดโกงของน้องเขา สำหรับน้องต่ายของเราก็ไม่มีอะไรมากครับ ไม่ต้องทำ ผมข้ามไปตัวถัดไปเลยแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ที่ผมบอกว่าไม่ต้องทำ เพราะกระต่ายสายยาส่วนใหญ่ก็ใส่ชุดเลฟแฟร์หกห้าเพื่อเอาชา ส่วนอาวุธจะเลฟปืนแข็งเพื่อเอา INT ก็ได้นะ แต่ตัวน้องก็จะบางนิดนึง สำหรับใครที่ชอบลง Fire Arena เป็นชีวิตจิตใจ ผมว่ามีเซตเจ็ดสิบไปยืนกันลมก็ได้นะ ส่วนค่าทอก็ลดลงจากเซตหกสิบนิดหน่อย ถ้าเพื่อนๆอัพทอนิดหน่อยผมว่า เอส พี ถึง สามสิบ มาถึงก็ Rapid Chance ก็ได้แน่นอน นอกจากนี้เซตเจ็ดสิบ ก็ยังเอาไว้ไปยิง ten Shot กับ Shooting Area ได้อีก ผมมั่นใจว่าถ้าเก็บยาทองตัวเล็กและสกิล Extravagance ไม่ว่าหนาแค่ไหน ชุดเดียวก็ลงไปกองกับพื้นแน่นอน ตัวต่อไปเจ้าพ่อมาโคที่มีธนูเป็นอาวุธ นั่นก็คือกิ้งก่าของเรานั่นเอง
สำหรับกิ้งก่า คนส่วนใหญ่น่าจะเล่นกิ้งก่าสายวิทย์กัน เพราะเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงในช่วงนี้ แต่สำหรับคนที่สนใจเซตเจ็ดสิบ นะครับ ผมแนะนำเป็นกิ้งก่าสาย Slayer เลย เปรียบเทียบจากชุด หกสิบ ค่าทอโดยรวมจะเท่าเดิม แต่จะมีค่า Def และ AGI เพิ่มขึ้นมา แต่เซตเจ็ดสิบ ของกิ้งก่าก็มีข้อเสียอยู่นะ เพราะไม่มีอุปกรณ์ชิ้นไหนเลยที่บวกวิท
ตัวต่อมานักพนันตัวเดียวของเกม แมวนั่นเอง สำหรับเซตเจ็ดสิบ ของแมวก็ถือว่าค่อนข้างดีสำหรับแมวแอด เพราะโดยรวมทั้งหมดทอลดมาแค่หนึ่งแต่ได้ Def กับ AGI เพิ่มมา แต่ถ้าคนที่ไม่ได้เล่นแมวเป็นตัวหลักชุด หกสิบ ก็เพียงพอแล้ว และสำหรับแมวแกมไม่ต้องพูดถึงเลยของ เจ็ดสิบ ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง เพราะแมวแกมทั้งประเทศเขาก็เลยมีดาวกับชุดแฟร์กันทั้งนั้น ตัวถัดมาคือตัวละครที่ถูกบูลลี่เยอะสุดในเกม ตัวละครที่มีฉายาว่า นกอ้วน ถ้าดูภาพรวมเซตเจ็ดสิบ ของเพนกวิน บวกเพิ่มแทบจะทุกค่า มีแค่ค่า AGI กับค่า Luck เท่านั้นที่ลดลง ซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเพนกวินอยู่แล้ว เรามาดู status ตัวที่สำคัญกันดีกว่า เช่น INT รวมเพิ่มมา สิบเอ็ด ชารวมเพิ่มมา สิบ และทอรวมเพิ่มอีก สิบ เช่นกัน เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูง ตัวถัดมาคือโนบิตะของเกม สิบสอง หาง เพราะคนพากย์คนเดียวกัน ตัวนี้ก็เช่นเดียวกับเพนกวินเลย หลาย status บวกขึ้นมาเยอะมาก ลดแค่ค่า AGI กับค่า Luck และเซตเจ็ดสิบ ของลิง ยังเหมาะทั้งสำหรับลิงดินและลิงไฟเลย เพราะเพิ่มเยอะทั้ง เอ ที เค วิทและทอ จากภาพจะเห็นได้เลยว่า เอ ที เค เพิ่มมา ห้า หน่วย และจากที่ไม่มี Def เลย Def ก็เพิ่มมาอีกตั้ง สิบเอ็ด หน่วย วิทเพิ่มมา สอง หน่วย INT เพิ่มมา สาม หน่วย และทอก็เพิ่มมาอีก สาม หน่วย เราไปดูกันที่ส่วนต่อไปกันเลย ในส่วนของชุด เอ ที เค เพิ่มจาก ศูนย์ เป็น สี่ หน่วย Def เพิ่มมา สิบเจ็ด หน่วย วิทเพิ่มมา สาม หน่วย INT เพิ่มมา สอง หน่วย และทอเพิ่มมา สอง หน่วย ในส่วนสุดท้ายคือหมวกที่ เอ ที เค เพิ่มมา ห้า หน่วย Def เพิ่มมา แปด หน่วย วิทเพิ่มมา สาม หน่วย INT เพิ่มมา สี่ หน่วย และทอเพิ่มมา สอง หน่วย เพื่อนๆอาจรู้อยู่แล้วว่าเพิ่มค่า status ลักษณะนี้ส่งผลดีต่อลิงไฟยังไง แต่บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าส่งผลดีต่อลิงดินยังไง ก็ให้ดูที่สกิล Earth Form ของลิงดินเลยครับ ที่จะเพิ่มค่า เค โอ ตาม Normal Attack ตัวละครตัวต่อมาคือตัวละครที่ชอบถูกมองข้ามมากที่สุด เพราะเตี้ย สำหรับแพนด้าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เซตค่อนข้างจะบวกดี เพราะเพิ่ม เอ ที เค เยอะมาก รวมๆแล้วเพิ่มขึ้น สิบสาม หน่วยกันเลยทีเดียว แต่สำหรับแพนด้าสายเสก first ผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใส่สักเท่าไหร่ เพราะสายนี้ skill แรงตามค่าทอ แต่เซต เจ็ดสิบ ทอลดจากเซต หกสิบ ถึง แปด หน่วย เลยคิดว่าคนที่เล่นสายนี้ควรจะต้องใส่เซต หกสิบ แทนแล้วครับ ตัวต่อมาตัวที่ เก้า วาฬ ไม่ใช่ปลา เซต เจ็ดสิบ ของนักรบแห่งท้องทะเลตัวนี้ เหมาะสำหรับสายแท้งโดยเฉพาะ เพราะมีค่าวิทที่เพิ่มขึ้นมาเยอะมาก แต่จะลดค่าทอ ซึ่งวาฬมีใส่ไว้แท้งก็คงไม่เสียหายอะไร แต่สำหรับสายวาฬอมตะก็ยังต้องมีเซตชาเป็นหลัก เพราะเซต เจ็ดสิบ ไม่บวกชาเลยสักนิด ตัวละครตัวที่ สิบ ตัวละครแห่งการพาเวล จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากตุ่น เซตที่ไม่ค่อยได้ใช้ลงบอสหรือลง arena สักเท่าไหร่ ดังนั้นผมคิดว่าไม่ค่อยคุ้มที่จะลงทุนทำชุด เจ็ดสิบ สักเท่าไหร่ เพราะต้องใช้งบประมาณเพิ่มเยอะมาก ชุด หกสิบ ก็ค่อนข้างจะเพียงพอแล้ว แต่สำหรับตุนบอมจะมีใส่เพื่อเอา defense ก็ไม่เสียหายนะ เพราะเซต เจ็ดสิบ มี defense รวมเพิ่มขึ้นจากเซต หกสิบ ตั้ง ยี่สิบห้า หน่วยแน่ ตัวละครเกือบสุดท้ายของเราในวันนี้ คือไบสัน เซต เจ็ดสิบ ของไบสันลดทอเยอะมาก ชื่อชุดว่าไททัน แต่ไม่เหมาะกับคนที่เล่นไบสายไททันอะงงปะ จริงๆ มันก็ไม่เชิงซะทีเดียว เพราะเพิ่มค่าวิทกับ def เยอะ ทำให้ใบสายนี้ยังเป็นแทงได้อยู่ นอกจากนี้ก็ยังเพิ่ม เอ ที เค อีกด้วย และ เอ ที เค ก็บวกเยอะมากเช่นกัน โดยรวมเพิ่มตั้ง ยี่สิบสอง หน่วย เยอะสุดแล้วมั้งเนี่ย งานนี้จะใส่เอาไป over swing ผมว่าไม่เลวเลยนะ คงแรงขึ้นแน่นอน ตัวสุดท้ายของเราในวันนี้ เขาว่ากันว่าชุดเธอปังที่สุดในเกม เจ้าแห่งรัตติกาลค้างคาวสำหรับค้างคาว
สำหรับ
สาย arena คงทำกันเยอะ เพราะได้ def เยอะทำให้ค้างคาวล้มยาก แต่ข้อเสียก็คือคาวทออาจจะต้องแอบร้องไห้กันนิดหน่อย ลดทอไปตั้ง หก หน่วยนะแต่เพื่อการล้มก็ไม่แย่ซะทีเดียว ส่วนสายสาบก็แอบดีนะ มีช้าตั้งเยอะ และเหตุผลสุดท้ายที่ต้องทำเพราะมันสวย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปรียบเทียบเซต หกสิบ กับเซต เจ็ดสิบ ในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะชอบข้อมูลที่ผมนำมา และมีประโยชน์กับทุกคน สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม และกดติดตามช่องซอนอเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเกี่ยวกับข้อมูลภายในเกม สิบสอง หางสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ